เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันในชื่อเฮนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ในซีรีส์ปั้นโคลาโบสลาม อี พี ที่สี่เลยนะครับผมก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่สี่เลยนะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับ ที่ติดตามโดยตลอดนะครับ ก็ อี พี นี้จะมาสุ่มกาชาตู้กบสองรอบนะครับผม แล้วก็จะมาอัปเดต ไอ ดี ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ ไอ ดี สลามผมเสด็จหลักถึงด่านที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะครับผมก็กว่าจะผ่านไปได้ก็ อ่าหนักหนาเอาเรื่องอยู่นะครับผมก็เล่นยากหน่อย มันจะติดตรงที่ด่าน สี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึงด่าน สี่ร้อยสามสิบสอง ครับผม เพราะว่ามันยากกว่าด่าน อ่า ด่านสุดท้ายนี่อีกนะครับผม ด่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่านอะไรนะ ด่านมิติที่บิดเบี้ยวนะครับผม คือมันยากกว่าด่านนี้ คือมันยากกว่าด่านนี้อีกนะครับผม โอเค แต่ก็ยังดีที่ผ่านมาได้นะครับผม คือได้เพื่อนช่วย เพื่อนเก่งเนาะผมช่วยเนาะ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผม สมบัติก็เก็บ เก็บครบแล้วนะครับผม ทุกด่านเลยนะ แต่ว่าด่านหนึ่งที่ผมยังไม่เก็บนะครับ ก็คือด่าน อ่า เท่าไหร่นะ สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยเนี่ยครับผม ประมาณด่าน สามร้อย กว่าๆ ประมาณ สามร้อยยี่สิบ อืม ด่านนี้แหละนะครับผม ดาวเคราะห์สีเหลือง ผมยังเก็บไม่หมดเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บให้เลยนะครับผม เป็นแนวทางนะครับว่า อ่า เวลาเราเล่น อ่า เวลาเราเล่นเสด็จหลักผ่านไปเนี่ย แล้วเรายังไม่ได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนสมบัติ สามดาว เราจะเล่นยังไงนะครับผมก็สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้เนาะ ผมก็จะมาเล่นให้เลยนะครับ อ่า สมมุติว่าเราขาดชิ้นส่วนสมบัติด่าน สามร้อยสิบเจ็ด ถึงด่าน สามร้อยยี่สิบ สามดาวใช่ไหม แล้วก็ไปเล่นด่าน สามร้อยสิบเจ็ด ถึงด่าน สามร้อยยี่สิบ ครับผม ถ้าเราแบบเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะ มันก็จะมาให้เองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ ด่าน สามร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็เล่นด่านที่มัน อ่า บอกไว้นะครับ มันถึงจะได้สมบัติเนาะ ถ้าไปเล่นด่านที่มันไม่บอก มันก็จะไม่ได้สมบัติที่มันแบบที่เราต้องการนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนสมบัติ ชิ้นส่วนสมบัติเนาะ โอเค อันนี้ไม่ได้นะผมก็กดต่อไปเลยนะครับ จนถึงด่าน สามร้อยยี่สิบ นะครับผม ถ้ามันไม่ได้ก็วนไปเรื่อยๆครับผม วนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ อ่า ชิ้นส่วนสมบัติ สาม ดาวนะ ถ้าได้แล้วก็หยุดนะครับผม ไม่ต้องเล่นต่อเนาะ โอเคนะครับ แต่มันก็อยาก มันจะได้ มันจะได้ยากหน่อย เพราะว่า อ่า มันเขาบอก รู้สึกว่า อ่า เขาจะปรับเรทให้มันออกยากเนาะ แต่ว่ามันจะออกง่ายก็ต่อเมื่อวันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับผม เพราะว่ามันจะมีบัฟได้สมบัติ สอง เท่านะครับผม ถ้าแบบเล่นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ มันจะมีโอกาสออก สาม ดาวยากมากๆครับผม ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปเล่นได้นะครับ ผมแนะนำให้เล่นวันพฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมสลับด่านเสร็จหลักเนาะจะได้ประหยัดขนนกไปด้วยนะครับโอเคไม่ได้ก็ด่านสามร้อยยี่สิบครับผมเล่นไปเรื่อยๆครับผมเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เนาะสมบัตินี่มีความสำคัญมากๆครับผมก็ถ้าใครได้ดูซีรีส์อ่าซีรีส์อ่าเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์เก็บ ruby ให้ถึงเก็บ ruby ยังไงให้ได้ สามพัน ruby นะครับผมก็น่าจะรู้เนาะว่าการเล่น step พิเศษตอนผมเล่น step step พิเศษอ่ะคือมันเล่นยากมากครับผมผมเล่นผมเล่นผมเล่นแค่ด่านดาวเคราะห์เรียวนาดนะมันถึงเอ้ยดาวเคราะห์โคลโบนะครับมันถึงจะผ่านได้นะโอเคเรียบร้อยครับผม รูปปั้นหินโคนี่ของผู้เชี่ยวชาญได้แล้วนะครับตอนนี้ก็สมบัติครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะ คือสมบัตินี่มีความสำคัญมากๆนะ เดี๋ยว ซีรีส์เก็บ ruby ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันว่าสมบัติมีความสำคัญยังไงดีกว่าเนาะอันนี้ก็บอกแบบละเอียดยิบย่อยแค่นี้แหละครับเนาะแต่โดยรวมก็คือขาดสมบัติไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคเนาะ อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้มีหกร้อย ruby เราจะมาสุ่มกาชาตู้กบกันดีกว่านะ ตอนนี้คือกบดำ ultra ผมได้กี่ตัวแล้วผมมีสิบสองตัวนะครับผมกบ hyper ผมมีอยู่ห้าตัว ถ้าเกิดว่าผมได้กบ hyper เป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นสุ่มไปสองรอบได้กบ hyper สี่ตัวสามตัวผมจะเก็บกบ hyper ไว้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเอาไปปั้นแสงมืดเลยดีกว่ารู้สึกว่ากบ hyper มันก็หายากเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เขา อ่ารู้สึกว่าทางแอดมินเขาจะเพิ่มจุดแลกเปลี่ยนมาให้แลกกบ hyper เรนาดได้หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับผมก็แต่ละเดือนจะได้ กบหนึ่งตัวนะครับถ้าเราเก็บดาวหกสิบแล้วก็เพชรม่วงห้าแสนนะครับผมก็เอามาแลกได้ หนึ่งแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนเนาะ และถ้ารวมไปด้วยกับหอคอยก็จะได้สองตัวต่อหนึ่งเดือนนะแต่ต้องแบบขยันเล่นจริงๆนะครับถึงจะได้แบบนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาดีกว่านะครับ ตอนนี้เพิ่มโอกาสชินจังกับพี่มาวริก็ไปเลยเนาะแต่ว่ามันมี special เพิ่มโอกาสได้รับ gadget ดาวสามชนิดอยู่นะก็สามารถสุ่มได้นะครับแล้วก็ตู้นี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่านะถ้าผมสุ่มสองรอบผมก็จะได้เปิดอ่ากาชา point อีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยมา กบ hyper กับ ultra ต้องต้องได้สองตัวนี้เท่านั้นนะ รอบแรกครับผม คือนี่ก็เป็นรอบที่สองเลยเนาะที่ผมเปิดอ่ากาชาตู้กบนะครับเป็นไอดีแรกเลยที่ผมเปิดนะโอ้โห โอ้โห เอาแล้ว โอเค hyper แปดดาวเรโอนาร์ดครับผม ยังดีที่ได้หนึ่งตัวนะยังดีที่ได้หนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห โอ้โหโอเคเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผม กบ hyper สองตัวก็ได้หรือว่ากบ ultra สองตัวก็ได้นะครับผม คือมันเพิ่มโอกาสได้รับ hyper นะ แต่ว่ามันก็ต้องได้ hyper หน่อยเนาะ โอ้โห โอเคโอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้คือกึ่งกึ่งนะครับผมโอ้โหอันนี้คือรู้สึกว่ากึ่งเกลือกึ่งไม่เกลือเนาะ โอเคเดี๋ยวไปกาชาไพ่ดีกว่าถ้าได้กบดำ ultra ก็น่าจะดีครับผม ได้กบ hyper มาหนึ่งตัวกบดำกบแดงมาสองตัว กบ ultra มีหนึ่งตัว คือแบบรู้สึกว่ารอบนี้จะเริ่มเกลือเลยนะ <laughs> รู้สึกว่ารอบนี้มันมันเริ่มกึ่งกึ่งกึ่งเกลือแต่ผมคิดว่าน่าจะเกลือแหละเพราะว่ามันได้กบแดงอ่ะสองตัวเลยนะ เฮ้ยเสียดายครับผม โอ้โห แปดดาว ultra อยู่ไหนอ่ะโอ้ โอ้โห ได้กบแดงอีกแล้วนะผม คือผมรวยกบแดงมากเลยนะครับผมตอนนี้คือแบบ ดูดิแป๊บเดียวผมก็มีแป๊บเดียวผมมีแบบห้าตัวเลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะยัดผมจะยัดให้อ่าเอาให้คนที่เด็กประถมแล้วกันนะครับผมโอเค เพราะว่าผมไม่มีตัวตัว buff อมตะเนาะก็จะเอาโคนี่มัธยมนะครับผมโคนี่เด็กประถมเนาะโอเคมา buff แล้วก็เป็นเอา ultra แล้วก็มา buff อมตะฮิวเลือดช่วยกันนะครับผม ก็น่าจะเล่น พี วี พี ง่ายขึ้นแหละนะครับ ผลสรุปก็คือได้กบแดงมาสี่ตัวนะครับผมกบดำหนึ่ง hyper หนึ่ง โอเคผมมีเท่าไหร่แล้วนะครับมีสิบเก้าตัวแล้วนะ โอเคก็ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าดีอยู่ครับผม เสียดายมากๆเลยที่แบบผมได้กบแดงแบบสองตัวเลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็เก็บ ruby กันต่อไปนะครับผมเก็บ ruby กันต่อไปนะ comeback อีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ หอคอยเดือนหน้าสองตัวก็เป็นยี่สิบสอง โอเคผมตกลงจะปั้นอ่าริมุรุเป็นตัวแรกนะครับผมก็น่าจะยัดกบใส่เลยแล้วกัน สิบสามตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยยัดก็ได้นะครับผมให้เป็นแบบยัดแบบทีเดียวปั้งเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บวัสดุละ ชิกซอว์ก็มีนะครับ เดี๋ยวมาเล่น พี วี พี กันดีกว่านะ สองจักอ่าสักสี่รอบนะครับผม ลองกับทีมนี้ดูนะครับ คือขนนกผมแบบ ขนนกผมไม่พอทำ พี หนึ่งร้อยครับผมตอนนี้คือรออยู่ กำลังรอจังหวะที่แบบผมแบบ ผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ จังหวะเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รอจังหวะดิผมรอเดือนหน้าอยู่เพราะว่าเดือนหน้าไม่มีดาวเคราะห์โคโลโบลีโอนาร์ดนะครับไม่ดาวเคราะห์โคโลโบอ่าไม่ใช่ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ด ผมเอามาปนกันแล้วเนี่ย รอดาวเคราะห์โคโลโบออกไปก่อนนะครับผมจึงแบบผมถึงถึงจะแบบเก็บขนนกเนาะ นั่นแหละครับคือวิธีเก็บขนนกนะครับคือ ต้องแบ่งขนนกมาทำ พี หนึ่งร้อยด้วยไม่งั้นคือแบบ ลำบากแน่ๆในอนาคตนะครับผม ตอนนี้เกียร์ผมก็เริ่มมีแล้วนะเกียร์ผมแบบ ผมเก็บหอมผมเก็บเก็บออมรอมริบนะครับผมจนได้เกียร์แบบเกียร์พอมาใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมรอบนี้ ชนะไปนะครับ ตอนนี้อ่าลีกสูงสุดของทอง อันนี้คือรู้สึกว่า จะเรียกว่าอะไรคือไอดีนี้ลีกสูงสุดคือทองสามหรือเปล่าหรือว่าทองสองนี่แหละผมจำไม่ได้นะ แต่น่าจะเป็นทองสามครับผม อืม นี่ดูเกียร์เกียร์ครับผมนี่คือเกียร์ผมทั้งหมดนะ นี่ครับผม คือผมก็พอจะแบบเอามาเลื่อนเลื่อนระดับแล้วมันได้กบได้มันแล้วผมได้รองเท้าสองอันนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ได้ค่าเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ผมแบบอัพพวกอ่าธนูให้มัน level max เนาะก็เลยแบบพอใช้ได้อยู่ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ผมอัพปากกาอัจฉริยะอัจฉริยะเลโอนาร์ดนะ ก็พอใช้ได้อยู่ คือผมสลับ option อยากได้อ่า ไม่หลบ skill ก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ครับ คือมันออกยากมากเลยนะ ผมมีประมาณ ห้าร้อย คัมภีร์อ่ะ มันไม่ออกเลยนะครับผม ตอนนี้กิลเทมเพสก็สมาชิกเริ่มจะเต็มเลยนะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมเข้ามามากๆเลยนะที่เข้ามากันนะครับ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ลองทีมนี้ดูแล้วกันนะ คือผมเริ่มมั่นใจกับทีมตัวเองแล้วนะ เพราะว่าผมเริ่มมีเกียร์ใส่แล้วนะครับ ถ้าผมปั้นริมูรุ max ก็น่าจะ สามารถขึ้นหลีกสูงๆได้นะ เพราะว่าอ่าริมูรุเป็นธาตุน้ำใช่ไหม อ่าหลีกล่างๆส่วนมากจะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะปั้นดีไหมริมูรุตัวแรกนะครับ แต่ว่าผมน่าจะปั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวแท้งตัว damage ตัว heal เลือดนะครับผม ที่จริงควรจะปั้นตัว damage จ๋าๆอย่างมิริม และก็โซเอนะ แต่ว่าผมชอบริมูรุนะครับผมก็เลยอันนี้นะครับ โอเค รอบนี้แพ้เพราะว่าโคนี่โกแชมเปญแล้วก็แพ้เพราะว่าโคนี่เศรษฐีนะครับผม เสียดายมากๆเลยนะครับ คือเขาก๊อปทีมผมไปนะ แล้วก็มิริมผมแบบ อ่าใช้ skill ช้าไปหน่อยนะครับ อืม เบนี่มารุผมก็ไม่มีเกียร์ผมก็ไม่ค่อยมีเกียร์ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็เลยแบบเป็นอย่างนี้เนาะ แชมเปญเขาฉีดแรงมากเนาะเขามีเกียร์ที่ดีมากๆครับผม เขามีดาวินชีโคนี่เศรษฐีสองตัวเลยนะครับ โอเค ก็ยอมแพ้ไปโดยปริยายครับผม ถ้าผมมีเกียร์แบบใส่ให้ห้าตัวได้ ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะ อืม ผมรอกิลเลตอยู่ คือผมรอกิลเลตอยู่ครับผมตอนนี้ โอเค ดูเกียร์ครับผมดูเกียร์นะ โอเค ไม่เป็นไรครับผมสู้ต่อไป กลุ่มสิบสองก็เต็มแล้วสินะ คือผม ว่าจะสร้างกลุ่มสิบสองแต่ว่ารอให้ผ่านอันนี้ไปก่อนค่อยสร้างก็แล้วกันนะครับ คือ จะสร้างถี่กันเกินไปก็ไม่ได้ เพราะว่า แบบมีคนแบบคือส่วนมากก็เข้ากลุ่มสิบเอ็ดหมดแล้วไง ก็ส่วนน้อยก็เหลือแบบยังไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับ ก็เลยให้สร้างกลุ่มสิบสอง เดี๋ยวก็จะสร้างอยู่พอดีนะครับผม โอเค เจอกับชินจังฮิมาวริ เดี๋ยวก็ลองดูกันดีกว่านะครับว่า โคโลโบสลามจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ผมก็ลังเลอยู่ว่า คือผมกลัวแค่ว่าเขาจะใส่เกียร์โหดๆนะครับ โอเค โอ้โห ชินจังฉีดแต่ละธาตุคือทำไมมันตายไวอย่างนี้ โซเอผมก็ยังตายเลยนะครับผม ผมว่าแล้วชินจังเขาน่าจะใส่เกียร์ดีๆนะครับผม หรือไม่ก็ อ่า จะเรียกว่าไงดีคือ damage กับตัวผมบางเกินไปก็เลยแบบโดนชินจังฉีดหมดเลยนะครับ ชินจังกับพี่เมารินี่สุดยอดเลยนะ ผมแบบคิดว่าเดือนหน้าก็น่าจะโหดเหมือนกันนะครับ ผม ผมก็ว่าจะสุ่มเกียร์อยู่แต่ว่าลังเลก็เลยแบบไม่สุ่มดีกว่า แล้วก็ต้องมาเกลือกับกาชาตู้กบด้วยนะครับ ผมคิดว่าเกลือนะ ผมคิดว่าเกลือนะครับผม เพราะว่าได้แค่กบ hyper กับ ultra แค่สองตัวเอง คือแบบมันควรจะได้กบ ultra กับ hyper แบบทุกรอบเลยนะครับ รอบนี้ก็แพ้นะครับผม โอ้โห แพ้เฉยเลยนะครับผม ผมอาจจะตัด อ่า เอาทีมอื่นมาก็ได้นะ อ๋อ คือเขามีพลังชีวิตด้วยเนาะ ผมสู้ไม่ค่อยไหว แล้วว่าชินจังเขามีค่าแฝง ผมก็กลัวว่าชินจังเขาจะมีค่าแฝงนะครับ คือแต่ละครั้งที่มันฉีดอ่ะ มันฉีดแบบแรงมากเลยนะ แบบฉีดแรงมากๆครับผม โอเคครับผมลุยต่อไป โอเค โอเค รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เกียร์ผมไม่มีเนาะ แล้วก็ซีรีส์เก็บ ruby นะครับผม ผมก็คิดว่ามัน อ่า เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากนะครับผมก็ อ่า ถ้าใครแบบอยากเก็บ ruby เยอะๆ ก็สามารถไปดูซีรีส์เก็บ ruby ยังไงให้ได้ สามพัน ruby เนาะ ผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อ อี พี ถูกหรือเปล่า เพราะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม ผมแบบคิดแล้วก็ทำเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ step พิเศษ step พิเศษผมเล่นเกือบหมดแล้วนะครับผม คือปั้นชิออน วันนี้ผมปั้นชิออนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ ultra หมดทุกตัวเลยใน collabo นะครับ ขาดที่เหลือที่เหลือขาดก็คือ ที่ขาดก็คือเกียร์ครับผม เกียร์แบบผมต้องการเกียร์มากๆเลยตอนนี้นะครับ ตัวละครผมคือตัวละครเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบสบายๆเลยครับ ผมมีทั้งตัวก๊อปอมตะ ตัวป่วน ตัวแท้งตับ combo ตัดแร่แล้วก็ตัวช่วยเสกพิเศษด้วย เอ้ย ตัวช่วยอ่าใน step พิเศษหอคอย แล้วก็เตตุติ step หลักด้วยครับผมคือมันครบเครื่องครับผม เพียงแต่ว่าผมใช้ตัวพวกนี้ก่อนก็เลยแบบ มันแพ้บ่อยเนาะใน พี วี พี นะครับ อนาคตอาจจะเปลี่ยนทีมก็ได้แบบ ผมอาจจะเอาแบบชิออน ผมอาจจะเอาชิออนออกเป็นทีมที่สอง แล้วก็เอาดาวินชีมาเป็นทีมที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอให้มีรอให้มีเกียร์ก่อนครับ ก็ค่อยแบบเปลี่ยนแล้วกัน แล้วก็ขนนกด้วยนะครับ ตอนนี้อ่าในร้านค้าผมเหลือ login หนึ่งวันก็จะได้กบดำอีกหนึ่งตัวก็เป็นยี่สิบตัวเนาะ แล้วก็อ่าขนนกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ ruby อีกสิบ ruby อย่างละสิบ ruby ก็เป็นยี่สิบ ruby นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับซีรีส์ปั้นโคลาโบสไลม์ อี พี ที่สี่นะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมมากๆครับผมที่ติดตามและก็เข้ามาดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย